ขอเสียงให้พี่อ้ำพัชราภาหน่อยครับ
อันนี้ครับพัชราเลยครับ
คิวทองมาก
อะไรนะคะ
พัชราเลยครับ
ไม่ตอนแรกไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้นะพี่
ฮะ
อ่า
พอดีเมื่อกี้ไปงานที่แถวๆเมืองทองเขามีมอเตอร์เอ็กโป
มอเตอร์เอ็กโป
เราไปดูเขามาเราไม่อยากน้อยหน้าเราก็เลยแต่งอย่างนี้มา
หันจะหันก็ต้องหันรอบด้านด้วย
อะไรคะ
มันมีหลายด้าน ตรงนี้โพสต์รอบด้าน
โพสรอบด้านโพสรอบด้าน
นี่
ครับยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นครับ
อันแรกนี้เป็นอันนี้เราถามหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
เป็นพริตตี้ของบูธไหนครับ
อะไรนะคะขอ
พริตตี้บูธไหนครับ
ลิปติ้งเสียงที่ถูกต้องพูดยังไง
พริตตี้ อันนี้เป็นพริตตี้บูธไหนครับ สวยมากเลยพูดผิดถูก
ก็วันนี้จะมาเป็นพริตตี้ที่นี่
รถอะไรครับรถอะไรครับ
รถอะไรไม่รู้ไง รู้แต่ว่า
แทรกเตอร์
โดนเปรี้ยวแน่นอน
เออ
เดี๋ยวก่อนขอบอกก่อนเลยพี่
ฮะ
ฮะ
ตั้งแต่คอนเสิร์ตที่หนูเข้ามาเล่นมาเป็น guest ให้ตลอดเนี่ย
อ่า
หนูไปนั่งดูคลิปวิดีโอมาวันนี้สองคนต้องสัญญาก่อนว่าไม่ว่าแคทจะออกมาตอนไหนต้องยืนติดกับแคทเพราะว่า
ทำไม
ทำไมอ่ะทำไม มันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้ถ่ายไม่ได้ค่อยถ่ายไม่ได้ค่อยอันนี้เกิด
ติดละ
ต้องยืนติดกับแคทนะคะเพราะว่าถ้าแคทดูมาเนี่ยถ้าพี่แยกตัวออกไปเนี่ยกล้องจะแพนไปที่แคท เข้าใจไหมคะสาเหตุนี้อะค่ะหนูก็เลยบอกไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะเป็นที่รู้กันนะคะ
แต่ถ้าเกิด
ขอกล้องสักตัวให้แคทได้ป่ะครับใครเอาถ่าย วิดีโอถ่ายแคทไปเลย
ขอ
คอน
ติดนิดนึงนะเราทำงานเราก็อยากเห็นบ้างอะไรบ้างนะ
มันห่างมากขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยต้นที่เล่นกับต้นนี่พอต้นกระโดดไปนู่นนะก็เป็น อย่างนี้เลย เรานั่งดู
เฮ้ย
นะหนูภาวนาว่าแทนมาทางนี้หน่อย
อันนี้คือที่เต้นไปแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชนี่คือไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเรามาเห็นแต่ต้น นะคะ
เสียใจเลยเสียใจเลย
อันนี้ นิดนึงค่ะไม่ใช่นะ
นะ วันนี้เวลาขึ้นมาร้องปุ๊บต้องทำไง
อะไรคะ
มีท่าติดไหมติดมันก็ต้องติดให้ถูกท่านะ
อะไรยังไงอ่ะ
ถ้าเกิดติดหน้ามันก็จะดูไม่น่าเกลียดไงก็ต้องติดหลัง
ค่ะ
เวลายืนติด
อันนี้อยู่ฝั่งเดียวกันนะ
เวทีมันอยู่สี่ด้านเลยใช่ไหมเวลาเรายืนติดกันเราต้องมีท่าที่ถูกต้องด้วย
ค่ะ คือแบบมือ
ให้อย่ายืนหันหน้าเข้าข้างเดียวกันไม่งั้นมันดูน่าเกลียด
เข้าใจหรือยังอ่ะ
เอาพี่ลองยืนหันหลังพี่ลองยืนหันหลัง
ยังไงยังไง
ไม่เห็นจะยากเลยครับเอาพี่ลองยืนหันหลัง
เข้าใจปะ
<laughs>
เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
เขียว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 ยังไม่เข้าใจเลย
ไอ้หนูว่าเข้าใจไหมก็พี่นัทยืนหันหลังใช่ไหมแค่ก็ต้องยืนหันหลังไงแล้วก็ตัวติดกัน
อ่ะ
เออ
ลอง
อย่างงี้อย่างนั้นเออใช่ ถ้าเกิดไม่ดี
นี่ ทีนี้เขาก็ถ่ายเห็นแต่หลังแคทดิ
ก็เวลาเราหมุนใช่ไหมเราก็ค่อยๆหมุนไปไง
อ๋อ
เดี๋ยวถ่ายหันเห็นแต่หลังแคท
ก็เนี่ยเขาถ่าย
เอาเวลาเธอไปนั่งรถปุ๊บ
แล้วถ้ากล้องนี้มันถ่ายมาก็ยังเห็นหลังแคทอยู่ใช่ปะ
เฮ้ย
ว่าไงเนี่ย
อันนี้เขางงหรือว่าแกงงเนี่ยครับ ฮะ
ไม่ไงก็เล่นเป็นมุกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเลย
จะร้องเพลงต่อไปอ่ะ
อ่ะ
ไม่รู้อยากจะพูดก็พูดไปก่อนนะ นานๆมาทีมาถี่ด้วย นะ ไม่ได้ทีแรกนะ
ตอนนี้ฟาดทุกงานครับทุกมินิคอนเสิร์ต
เบื่อแล้วเนี่ยครับขอถามความรู้สึกหน่อยครับ
ไม่เบื่อถ้าเป็นสองคนนี้ยังไงก็ไม่เคยเบื่อเลย
เขา เย
คือมาเพราะว่า
้
ยิ่งมาเยอะนี่เขาบอกว่ามีโปรโมชั่นด้วยนะ
ยังไงอะ
ยิ่งเยอะยิ่งค่าตัวน้อยลงนะ
อย่างนี้งาน
มันยิ่งสนิทกันมากไง
ขอห้ารอบเลย
ฮะ
อย่างนี้งานนั่งไม่มานะคะเอาเป็นต่อไปเป็นนะ จ้า
อะไร
ไม่กล้าบอกชื่อใครเดี๋ยวโดนด่าเหมือนคอนเสิร์ตที่แล้วเอง
อ้าว
เพราะว่าคอนเสิร์ตที่แล้วเนี่ยโดนต้นตบหัวไปประมาณ5
ทำไม
รอบ
ทำไม
มันเป็นการ acting
เฮ้ยทำไมไปรังแกผู้หญิงอย่างนั้นนะ
มันเป็นการ acting เราที่เราตกไปเราตกไปเพราะความรักใช่ไหม
โอ้ยแนะนำนะว่าถ้ารักอย่างนี้อย่ารักเลย นะ
คือ
รักตัวเองดีกว่า
ฮะ
ถ้ารักแบบนี้เป็นพวกแบบรักแบบตบจูบใช่ไหมถ้ารักเสร็จก็ ก็นั่งตบหลังเลย
อย่ามาใส่ร้ายอย่ามาใส่ร้ายอย่ามาใส่ร้ายในคลิปนี้แค่
สนุกสนานดิ
กระดิกกระดิกไปแค่นี้แต่ดูหัวแค่
นะ
มันเป็นการ acting ไง
อ๋อ
ให้คนที่ดูอยู่ทางบ้านเห็นว่าเรา acting กันเห็นไหมมันเป็นการ
หัวตก
acting กันเราไม่ได้ทำอะไรจริงจังขอให้นะ
ไม่เป็นไรนะ
นี่ เขาเรียกว่าการตบหัวและลูบหลังและชอบด้วยนะ
มันคุ้มมากเลย
ถูกใช่ไหม
คุ้มมาก
งั้นพี่นัททำอีกรอบไม่ต้องเอาตังค์
เฮ้ยไม่เอา ไม่เอา ขอละกัน
อ่า
นะไปสนุกต่อดีกว่าก็
ไป
โอเค
ถึงเวลาของเพลงต่อไป
พี่นัทไปเถอะ
ไปเราไปเยียวยากันข้างบน